แม่จ๋า
นี่มันจี้หยกขององค์รัชทายาทจริงๆ เมื่อ6 ปีก่อนพระองค์มอบให้หญิงคนรัก หรือว่า ไม่จริง ปกติพี่ชายข้าเป็นคนเลือกมาก เป็นไปไม่ได้ที่จะชอบผู้หญิงชั้นต่ำแบบนี้
ไปสืบมา ต้องทำให้ข้ากระจ่าง จี้หยกนี้มาจากไหนกันแน่
ท่านพี่อย่าเพิ่งร้อนใจ น้องชายผู้นี้จะหาคนมาให้ท่าน มานี่
ขอรับ
ออกคำสั่ง ต้องสืบหาที่มาของจี้หยกให้ได้
ขอรับ แม่แล้วอยู่ไหนแม่แล้วอยู่ไหน
เขามาพร้อมผู้ติดตามมากมาย ย่อมต้องเป็นผู้มีอิทธิพล ข้าไปล่วงเกินคนใหญ่คนโตแล้ว เป็นเพราะผู้หญิงอย่างเจ้าแท้ๆ เจ้าจะทำให้ข้าตาย ทำให้หออีหงฉิบหาย
ห้ามรังแกแม่ข้า
หนูน้อยน่ารัก
หยุดนะ หุบปากไปซะ รีบไปหาคน
ขอรับ ไปสืบมา
ขอรับ
พวกเขาเหมือนกำลังตามหาคนสำคัญอะไรบางคน คนคนนั้นเกี่ยวข้องกับจี้หยก แย่แล้ว ข้าทำจี้หยกพวกเขาแตก พวกเขาต้องไม่ปล่อยข้าแน่ๆ